สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปรับปรุงแปลงผักนะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มเสาวรสนะคะ ต้องรื้อออกหนึ่งท่อนหนึ่งค่ะ ออกครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งก็จะเอาไว้เป็นที่ร่มเงาของน้องบิ๊กที่น้องบิ๊กเลี้ยงปลากัดนะคะ ต้องเอาออกเพราะว่าสองแปลงที่บีได้ทำการปลูกผักนี้คือเขาจะไม่โดนแสงเลยค่ะ เอาออกเพื่อที่จะให้ได้ปลูกผักเพื่อที่ผักที่บีปลูกจะได้โดนแสงนะคะ แล้วก็เสาวรสที่ได้ทำการเอาออกนี้ก็นำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่จะได้ทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไปได้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักใบไม้สดพืชสดหรือว่ายังได้ค่ะ แล้วก็จะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็จะมาเก็บผักตกแปลงนี้เลยค่ะ เก็บหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะปรับปรุงแปลงใหม่นะคะ จะได้ปลูกผักเอาไว้ทานต่อค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดค่ะ ผักสลัดที่ช่องพี่ยาเกษตรพาเพลิน ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจเมล็ดพันธุ์ผักหรือว่าต้นกล้าผักต่างๆ ก็สนใจติดต่อไปทางช่อง YouTube ของพี่ได้นะคะ ช่องพี่ยา เกษตรพาเพลินค่ะ พี่เขาปลูกผักได้สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ของบีนี้ต้นจะยืดๆหน่อยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ว่าคือมันจะไม่มีแสงเลยค่ะ มันจะโดน เสาวรสปกคลุมหมดเลยบริเวณนั้น ก็เลยต้องทำการ ปรับปรุงแปลงผักเป็นการใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเก็บไปทานเลยนะคะ เป็นสลัดของพี่ยาค่ะ แล้วก็จะมีคะน้าด้วยนะคะ คะน้าชุดนี้เก็บไปกินรอบที่4ที่5แล้วค่ะ แล้วเขาก็ยัง แตกแขนงให้กินอีก เรื่อยๆเลยนะคะ คะน้านี้ปลูกครั้งเดียวคุ้มมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจที่ปลูกผักทานเองก็ น่าจะปลูกนะคะ คะน้า เพราะว่าสามารถเก็บไปกินได้หลายรอบ แต่ว่าครั้งนี้รอบนี้สงสัยบีก็ต้องถอนเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องปรับปรุงแปลงผักใหม่ค่ะ แต่ก็คุ้มค่ะ หลายรอบมากแล้ว รอบหลังๆนี้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยจะ สวยสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอทานได้ เราเด็ดยอดของเขาเขาก็แตกให้เราได้กินเพิ่มอีก2 3 4 5ยอด ในหนึ่งต้น ของบีปลูกด้วยปุ๋ยหมักที่หมักจากใบไม้จากเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ แล้วก็รดด้วยน้ำหมักค่ะน้ำหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนเช่นกันค่ะ ในแปลงผักนี้จะไม่มีสารไม่มีปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ปลูกผักทานเองค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ กรอบมากเลยค่ะ ต้นนี้เนี่ย เพื่อนๆดูค่ะ ขึ้นใหม่ 4-5 กิ่งเลย ได้คะน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปเก็บดอกแคอีกค่ะ แต่ก็แวะดูต้น อะไรนะ ผักชีค่ะ อันนี้กะเพราสวยมาก นี่ค่ะ ผักชีเป็นเมล็ดแล้วนะคะ รอให้เขาเป็นสีน้ำตาลก็จะเก็บเอาไว้ได้ค่ะ เอาไว้เพาะครั้งต่อไป อันนี้กิ่งนี้เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปเก็บดอกแคด้วยค่ะ ดอกแคนี่เป็นอะไรที่เก็บได้ทุกวันเลยนะคะ ทำทุกเมนูแล้วค่ะ แกงส้มทอดผัดน้ำมันหอย ชุบแป้งทอด ลวกกินกับน้ำพริก กินไม่ทันเลยค่ะ อันนี้แคเตี้ยสีแดงนะคะ ที่ได้ทำการเอาแคสีขาวมาเสียบยอดค่ะ เป็นแคแฟนซีนะคะ 2 สีใน1ต้น เพื่อนๆก็สามารถลองทำดูกันได้นะคะ ทำได้ค่ะ เสียบยอดให้มี2ชนิด3ชนิดใน1ต้นนะคะ แต่ เดี๋ยวก็จะหาเวลามาตอนกิ่งค่ะ ตอนกิ่งดอกต้นแค รู้สึกว่าผักปลังของย่าจ๋าช่องย่าจ๋าพาปลูกขึ้น1ต้นนะคะ นี่ค่ะย่าได้ส่งแบบสีเขียวกับสีแดงมาให้นะคะ แต่ว่าสีแดงไม่ขึ้นค่ะ ขึ้นแต่สีเขียว 1ยอดก็เอาไปรวมกับเพื่อนได้ เดี๋ยวเอาไปลวกกินกับน้ำพริก ผักปลัง อันนี้มะเขือ มีมะเขือ มีดอกไม้ของแม่ ผักชีลาว ผักชีฝรั่งค่ะ เขาเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ตรงนี้บีตั้งใจให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ต่อได้ นี่ค่ะ ผักที่ได้ในวันนี้ จะมีดอกแค แล้วก็มีกะหล่ำปลี แล้วก็จะมี สลัดนะคะ ผักสลัด แล้วก็จะมีผักปัง1ยอด บีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ